ดูครับจังหวะนี้โรนัลโญให้มาอเล็กซานเดอร์ไอแซค ยกลูกนี้ไอแซคใช้ความแข็งครับ และความคล่องตัวหักมาปั่นไม่เหลือครับ สองต่อศูนย์ ทันที ต้องยอมรับเลยนะครับว่าผู้เล่นคนนี้เนี่ยมีทั้งความแข็งแกร่ง ทั้งความเร็ว และการจบสกอร์ที่เฉียบคมครับ พลาดไม่ได้แล้วครับสำหรับฟีเจอร์ตัวนี้
Skeletons and shivers down your spine. Shrieking skulls will shock your soul, seal your doom tonight.
สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ Channel Pun หนึ่งแปด Gamer อีกเช่นเคยนะครับ วันนี้เนี่ยจะมารีวิว Alexander Isak นะครับ ซึ่งตัวนี้เนี่ยเป็นกองหน้าทีมชาติสวีเดนของโซเซดัด คือค่าพลังเนี่ยบอกว่าดีเกินคาดนะครับ คือพลังบุก เก้าสิบห้า เลี้ยงบอลโอเคครับ แต่นี่แหละครับพลังการจ่ายบอลน้อยมากเลยนะครับ แบบน้อยจริงๆนะ แต่ในส่วนนี้เนี่ยก็ต้องไปวัดกันอีกทีในเกมนะครับ ว่าเล่นแล้วจะเป็นยังไงการจบสกอร์ดีมากๆครับ เก้าสิบเจ็ด สปีด เก้าสิบหก เร็วจัดๆเลยนะครับ สปีด เก้าสิบหก จบสกอร์ เก้าสิบเจ็ด โอ้โห นี่มันตัวเทพเลยนะเนี่ย Kicking Power ก็สูงอีกด้วยครับ Physical Contact ก็เยอะครับ ไม่น่าเชื่อเลยนะครับ ฟีเจอร์ตัวนี้มาโหดจริงๆนะ ทั้งแข็งแกร่ง ทั้งเร็ว และทั้งคมครับ stamina ไม่ธรรมดาเลย เก้าสิบเอ็ด สกิลตรงนี้เนี่ยมี Rising Shot นะครับ ได้ยิงกันแรงๆ ได้ยิงกันเหินๆ ตามสไตล์เลยนะครับ และน่าจบสกอร์ได้ดีอีกด้วยนะครับ เมื่อมี Rising Shot มาเพิ่ม โอเคไงเดี๋ยวไปดูกันในเกมกันครับ โอเคครับ อู้ ตอนสตาร์ตตัวถือว่าออกตัวได้ดีเลยนะ ออกตัวเร็วเลยครับ ไอแซค เร็วจริงๆ อื้อหือ จ่ายบอล จ่ายบอลไม่ค่อยดีนะเมื่อกี้เห็นได้ชัดเลยนะครับ ก็อาจจะสมค่าพลังเลยนะ แต่ดูครับการหาช่องเนี่ย และดูสปีดวิ่งแซงกองหลังมาแล้วครับ หลุดมาโดนเสียบครับ โอ้โห เรียกได้ว่าหยุดไม่อยู่จริงๆนะ คือวิ่งมาห่างกองหลังมากครับ แล้ววิ่งแซงเฉยเลย ได้จุดโทษไปครับลูกนี้ พลังการยิงจุดโทษเนี่ยอาจจะไม่ค่อยดีนะครับ แต่จริงๆเนี่ยก็ไม่ได้มีผลอะไรใน PES Mobile เนาะ การจุดโทษพลังไม่ดีไม่เกี่ยวครับ อยู่ที่ทิศทางล้วนๆครับ ก็เรียบร้อยครับ หนึ่งต่อศูนย์ อเล็กซานเดอร์ ไอแซค ครับ ก็ต้องชมว่าเขาหาช่องได้ดีจริงๆ แล้วก็ใช้ความเร็วสปีดหนีกองหลังครับ โดนสไลด์ลูกนี้ก็เป็นจุดโทษไป ถึงไม่เป็นจุดโทษผมก็ว่าไม่เหลือครับลูกเมื่อกี้ ข้อเสียต้องมาแล้วครับ ข้อเสียของ ISAK ก็คือ เอาจริงๆบางทีมันก็โย่งโย่งไปหน่อยนะ ถึงค่าพลังการควบบอลก็ดี แต่ว่าพอเล่นจริงๆแล้วเนี่ย เวลาจะหมุนจะพลิกบอลเล่นก็ยังลำบากอยู่ครับ และยิ่งจ่ายบอลแบบนี้นะครับ คือจ่ายบอลไม่ดีเลยนะครับ บางทีอาจทำให้เราหัวร้อนได้นะครับ คือสำหรับ ISAK เนี่ยผมว่าเหมาะกับการแทงทะลุช่อง จับชิ่งโยนยาวอะไรแบบนี้นะ เพราะว่ามันแข็งแกร่งเบียดสู้ได้นะครับ แล้วก็จบในพื้นที่สุดท้าย ถ้าจะให้มาเคาะบอลบ่อยๆ ส่งคืนบ่อยๆ เซตเกมช้าๆเนี่ย ผมว่าเขาไม่เหมาะครับ เพราะว่าเขาเองนี่แหละจะเป็นคนจ่ายบอลเสียนะครับ เพราะค่าพลังการจ่ายบอลนั้นไม่ดีจริงๆ และพอมาเล่นก็ไม่ดีจริงๆครับ อันนี้ผมต้องบอกตรงๆเลยนะครับ ว่าจ่ายบอลเนี่ยผมไม่ปลื้มครับ แต่ในเรื่องของความเร็วและความแข็งแกร่งต้องบอกว่าสุดจัดนะครับ รวมไปถึงการจบสกอร์ที่ดีเยี่ยมอีกด้วย รวมๆแล้วนะครับ การรีวิวสำหรับ อเล็กซานเดอร์ ISAK เนี่ยในความเห็นของผมเนี่ยก็หมดแต่เพียงเท่านี้นะครับ ถ้าเพื่อนคนไหนมีความเห็นยังไงเนี่ยก็สามารถมาคอมเมนต์มาแชร์กันได้ใต้คลิปวิดีโอนี้เลยนะครับ ส่วนใครที่เพิ่งหลงเข้ามาชมเป็นครั้งแรกเนี่ยผมฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ